วันนี้มาดูอาการ navara กันนะครับ มามี2อาการนะครับ คันนี้ เดี๋ยวดูอาการแรกกันเลย นี่ครับ อาการแรก เห็นไหม ไฟกาน้ำมันนะครับกระพริบ ที่ผมสันนิษฐานไว้นะ ไม่ปั๊มแรงดันน้ำมันก็ เดือนไมล์รวนครับ เดี๋ยวต้องไปหามาลอง อาการที่2ครับ สตาร์ท เนี่ยครับ ไฟ AC ทำงานนะ แต่คอมแอร์ทำงานนะครับ แต่ ยังไงอะลมไม่มีออกมา พัดลมแอร์ ไม่มีพัดลม ปั่นลมออกมานะครับ เนี่ย ถ้าเปิดไปเบอร์4ทำงานนะครับ เนี่ย ได้ยินเสียงลมไหมเนี่ยครับ นี่ลมทำงาน พอเปิดมา1 2 3พัดลมไม่ทำงานนะครับ แต่ คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงาน มาดูสาเหตุกันครับ นี่ผมคิดว่าตัวนี้เสียครับ เห็นไหม เนี่ยครับ มีรอยไหม้รอยอะไรไปแล้วครับ เห็นไหม เนี่ย ตัวหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยครับ ไม่แน่ใจนะว่าตัวเท่าไหร่ แต่ไม่น่าจะถึงพันอ่ะ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนหายแน่นอน 1 2 3ไม่ทำงาน พอ4เปิดทำงานครับ แต่ AC ไม่ทำงาน เนี่ยครับ AC ไม่ทำงาน พอเปิด4พัดลมหมุนนะเนี่ย พอเปิด1 2 3ทำงานครับ AC อันนี้ผมเคยซ่อมไปแล้วนะ ตัวเนี้ย AC ไฟ AC ไม่ทำงาน โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว รอผมซื้ออะไหล่มาก่อน เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปลงอีกรอบ ขอบคุณครับ